ขับจนถึงโอทีนะครับ ขับหมดมื้อนะครับ จนฮอดโอทีนะครับ ก็ยังบู้คือเก่าครับ ปูนก็ยังเทครับ ปั๊มก็ยังยิงครับ เสียงสนั่นหวั่นไหวนะครับ
เบ็ดไป หัวหน้าศักดิ์ เบ็ดไป
เบ็ดไป
ไป เบ็ดไป เออ เบ็ดไป พอ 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 เดี๋ยวมัดเชือกกัน มัดเชือกกัน เบ็ดอีกหน่อยดิ เบ็ดอีกหน่อย อีกสัก 50 เซน พอ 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 พอ
ลุยต่อไปครับผม
สองสามไป
ขึ้นมา
บ้านเลย หามนุษย์
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ตัว
เป็นเครื่องขัดนะครับ วิวก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ หมุนไป ฝากกดไลค์กดติดตามไว้คือเก่าครับผม Sakda Power นั่นเองนะครับ คือบ่มีคนรับเนาะ เสียงเตือนนะครับ ไปเข้าใกล้ตัวนั้นบ่ได้ครับ ติดเซ็นเซอร์ครับ เสียงเตือนนะครับ น่า ตัดแล้วครับ
เอาไหนหาว่ามืดเดี๋ยวก็เห็น โอ้ย หาว่า
มืดแล้วนะครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว สี่ สี่ สาม สามมา สาม เห็นแล้ว สาม สาม สอง มาหน้าสอง มาหน้าสอง มาหนึ่งมา หนึ่งมา แต่ไฟอีกน้อยแล้วนะ ไฟอีกน้อยนะ เหลือหนึ่งมาเรื่อยๆ เหลืออีก 3 เมตร เหลือหนึ่งมา ซ้ายยัง ซ้ายยัง ซ้ายพอ เหลือหนึ่งมา เหลืออีก 2 เมตรแล้วนะ เหลืออีก 1 เมตร เหลืออีก 1 เมตร เหลืออีก 50 เหลืออีก 20 35
ฮอดพื้นแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ เร็วมากครับ 40 กว่าสั้นนะครับ ประมาณ 30 กว่าวินะครับ ฮอด เข้าใกล้ตัวนั้นบ่ได้นะครับ ติดเซ็นเซอร์ครับ ตัวนั้นทำงานก็ มันก็จะเตือนนะครับ ดึงขึ้นมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นแล้วครับ แป๊บเดียวนะครับ เร็วมากครับ โอเคครับผม ฝากติดตามไว้เรื่อยๆ ครับ ชมไปเรื่อยจนจบนะครับ